สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้เราก็สิพามาขูดร่องอ้อยเพื่อกำจัดหญ้าในร่องอ้อยนะคะ ถ้าได้ผลดีมันก็สิช่วยเราประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปหลายอยู่เดะเนาะพี่น้อง เริ่มประหยัดไปตั้งแต่การฉีดยาคุมตั้งแต่เริ่มปลูกเลยนะคะ มาเบิ่งผานที่เราได้มาใกล้ใกล้กันนะคะ ว่ามีรูปแบบรูปทรงเป็นจั่งใด เนื่องจากผานนี้มันราคาแพงนะคะ อยู่ที่ประมาณแปดหมื่น เราก็เลยต้องไปหายืมมาทดลองใช้เบิ่งก่อนนะคะ ถ้าได้ผลดีเราก็จะไปซื้อมาคือกันนะคะ ไปเบิ่งกันนะพี่น้องว่ามันขูดดินแตกบ่นะคะ มันสมกับราคาบ่นะคะ ไปเบิ่งค่ะ ลมก็แรงแรงพี่น้อง ทั้งขี้ฝุ่นนะคะ อ้อยแปลงนี้เราก็เคยมาขูดหญ้าแล้วนะคะ ที่เราเอาผานประดิษฐ์ใช้รถคูโบต้าน้อยยี่สิบเจ็ดแรงมาขูดนะคะ แต่หญ้าก็บ่ทันเบิดนะคะ เพราะว่าหน้าดินส่วนที่มันแก่นนะคะ มันก็ขูดบ่แตกเนื่องจากเหล็กที่เราใช้มีความอ่อนเกินไปนะคะ ถ้าเป็นดินซุ่มหรือว่าหน้าดินเป็นดินทรายนี่ก็จะเหมาะอยู่ค่ะ แต่ว่าหั้นดินแข็งนี่จะบ่เหมาะนะคะ สำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเหล็กก็ถือว่าแข็งแรงอยู่นะคะ ขูดดินแตกดีอยู่คือกันค่ะ หน่ออ้อยที่แทงขึ้นมาบ่ได้ก็สิได้งอกขึ้นมาได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นส่วนที่เราขูดแล้วนะคะ หญ้าก็จะบ่ค่อยมีแล้วนะคะ ที่ขูดรุ่นนี้ถือว่าผ่านนะคะ ก็ถือว่าหญ้าออกดีอยู่นะ ไผที่มีปัญหาเรื่องการฉีดยาคุมหรือว่าการหายายาก ราคายาก็แพงนะคะ แถมถูกยาปลอมอีกพี่น้อง ผู้ใดเคยถูกบ่ค่ะ ที่ขูดรุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีคือกันค่ะ ไปหามาใช้ค่ะ ก็สิขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า